เริ่มต้นจำนวนผู้ติดเชื้อสำหรับไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของประเทศไทยวันนี้นะคะ เรียกว่ามีผู้ป่วยที่พบเนี่ยเกินกว่าหลักพันเข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะคะ ขณะที่จังหวัดสงขลาวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามสิบสอง ราย โดยวันนี้นะคะมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทะลุเป็นหลักพันเข้าสู่วันที่ ห้า ค่ะ จากรายงานการอัปเดตของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายนโดยวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อค่ะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รายค่ะ ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สาม ราย รวมมีผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสี่ ราย ส่วนที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ ก็มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดค่ะ วันนี้เพิ่มขึ้น สามสิบสอง รายค่ะ มียอดรวมสะสมตั้งแต่เดือนเมษายน สองร้อยสามสิบหก รายค่ะซึ่งยอดผู้ป่วยโควิดที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็เป็นผลมาจากมาตรการการตรวจเชิงรุกของสาธารณสุขจังหวัด สาธารณสุขอำเภอ และก็โรงพยาบาลในพื้นที่ โดยเฉพาะการตรวจหาเชื้อโควิดจากคลัสเตอร์สถานบันเทิง เจ็ด แห่ง ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ขณะที่วันนี้ทางจังหวัดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อนะคะ ได้มีคำสั่งเลขที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการประกาศห้ามใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน และสถาบันการศึกษาเพื่อการสอนการสอบการฝึกอบรม การห้ามจัดกิจกรรมที่มีบุคคลรวมกลุ่มเกินกว่า ห้าสิบ คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ การปิดสถานบริการสถานบันเทิง สถานประกอบการที่คล้ายกับผับบาร์คาราโอเกะทั้งหมด รวมไปถึงร้านอาหารเครื่องดื่มให้นั่งทานในร้านได้ไม่เกิน สามทุ่ม และก็ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสุราภายในร้าน นอกจากนี้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าสนามกีฬายิมฟิตเนสค่ะ ก็ให้เปิดได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ และให้งดบริการตู้เกมเครื่องเล่นสวนสนุก ส่วนร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ต ตลาดนัดกลางคืน ตลาดโต้รุ่ง ให้เปิดได้ตั้งแต่เวลาตีสี่จนถึงห้าทุ่มค่ะ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมรองรับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยทางด้านนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ พร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดได้ลงพื้นที่ไปตรวจดูความพร้อมโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยนะคะ ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สอง แห่งค่ะประกอบด้วยโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์และศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ ที่สามารถรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อได้ประมาณ สองร้อย เตียง โดยมีโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งที่มีการจัดระเบียบมีจุดคัดกรอง มีบุคลากรทางการแพทย์คอยอำนวยความสะดวก รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคมาดูแลในด้านความสะอาด และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนคอยดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าทางจังหวัดได้มีการเตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามค่ะเพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวนเก้าแห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลหาดใหญ่นาหม่อมโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่ พี ซี ยู บ้านลางามอำเภอจะนะค่ายมหาจักรีสิรินธรอำเภอนาทวีค่ะ ค่ายลพบุรีรามเมศขอไปค่ะค่ายลพบุรีราเมศวรอำเภอเทพาโรงพยาบาลธัญลักษณ์สงขลาและก็ศูนย์พักพิงอำเภอระโนดซึ่งจะสามารถรองรับการดูแลผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เตียงอีกทั้งยังมีการเตรียมพร้อมสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมในกรณีมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ